สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านยามบ่ายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองโมงครึ่งนะคะอากาศเย็นนะคะ แล้วก็ทำให้ เฮานี่ไข้หลับขนาดเลยนะคะ ลมก็จอย วันนี้ก็เลยจะ จวนกันมาทำอะอย่างที่แซ่บกินกันนะคะอะอย่างที่แซ่บๆคืออย่างค่ะเขาไปค้นวัตถุดิบใน นี่คืออย่างซาโยเต้ค่ะอันนี้คือซาโยเต้ กำเมืองเปิ้นฮ้องว่าฟักแมวอ่าหรือว่ามะเขือเครือนี่ถ้ามะเขือเครือนี่คนเมืองหูจักแน่นอนนะคะนี่เอ่อเอามา ตำนะคะวันนี้เราจะมาตำใส่ปลาฮ้านะคะนี่ เอ่อ เขาถามว่า กินสดได้ก่อซาโยเต้นี่นะคะกินสดได้นะคะกับน้ำพริกได้เอาไปแกงได้เอาไปผัดได้เอาไปนึ่งกับน้ำพริกได้นะคะ และสำคัญเอามาตำได้นะคะวันนี้เลยจะเอามาตำนะคะวัตถุดิบก็เหมือนกับ ตำส้มทั่วไปเลยนะคะมีกระเทียมมีพริกแดงนะคะมะเขือมะเขือส้มแล้วก็มะนาวนะคะอ่า แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำฮา น้ำฮา น้ำปลานิดหน่อยนะคะแล้วก็ น้ำมะขามนี่แล้วก็ครัวตำส้มก็จะมีใส่ถั่ว น้ำตาลปี๊บ เอ่อวันนี้ใส่ปูดองแล้วก็กุ้งแห้งนี่วันนี้ครบเครื่องเลยนะคะมาเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมแล้วก็ พริกลงไปนะคะแล้วก็ตำ นี่ระวังนะคะระวังพริกกระเด็นใส่ตานะคะ คอยมองเป็นระยะระยะ อ่าพริกพอแหลกแล้วนะคะใส่ ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวในสวนของเราเองนะคะ นี่มันจะกรอบอร่อยนะคะสดๆใหม่ๆ นี่ ใส่เข้าไปนี่ตำพอให้มันแตก ไม่ต้องให้ละเอียดเยอะนะคะ นี่ ใส่มะเขือส้ม มะเขือส้มสามแก่นแล้วแต่คนชอบเลยนะคะใครชอบมะเขือส้มกินมะเขือส้มก็ใส่เยอะๆไปได้เลย ใส่เข้าไปนี่นะคะแล้วก็ใส่ น้ำตาลนะคะวันนี้มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะชอบเยอะใส่เยอะชอบหวานใส่เยอะนะคะ นี่ เอานี่จะบอกค่อยหวานเท่าใดนะคะใส่ไปแค่ ครึ่งเดียวนะคะ ปรุงรสชาติ เท่าที่ตัวเก่าชอบเลยนะคะนี่ มีความเหนียวนิดหน่อยนะคะน้ำอ่ะน้ำตาลของเรา นี่ใส่น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ใส่มะนาวนะคะใส่มะนาวลงไป โอ้คนต่ำกว่าน้ำลายปุ๊ปุ๊แล้วนะคะยังมาตันได้ต่ำเตื้อ อ่า บีบมะนาวลงไป นี่ นี่ใส่ทั้งเปลือกนะคะ นี่ใส่ทั้งเปลือก นี่ก็ใส่ทั้งเปลือกไปเลยอ่า แล้วก็ปูนี่ ใส่ปูดอง ตะปิ้งไม่เอานะคะตะปิ้งไม่เอาตะปิ้งเอาทิ้ง นี่ หักใส่ลงไป นะคะกระดองไม่เอานะคะ นี่แล้วก็คลุกเคล้าก่อนคลุกเคล้าน้ำตาลให้แตก ใส่น้ำมะขามเล็กน้อย นี่ เพื่อมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะวันนี้นะ ใส่น้ำปลาร้า นี่ขาดมาได้เลยนะคะน้ำปลาร้าใส่ไป สองช้อนไปเลยนี่ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำปลารสไปนิดหน่อยเพื่อมีความหอมนะคะ ปั๊บนี่ ชิมรสชาติสิ อืม โอเคจับเป๊ะ นี่ ซาโยเต้นะคะสับเหมือนเราสับมะละกอ นี่ สับใส่ไปเลย โอ้โห นี่ texture ก็จะเหมือนมะละกอไปเลยนะคะ โว้โว้ นี่ค่ะใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ตำหนึ่งหน่วยนะคะ ซาโยเต้สดสดปลูกเองกะไม่ใช่ค่ะนี่ซื้อมานะคะ ปลูกเองยังไม่สามารถที่มันจะออกหน่วยได้เตื้อนะคะ เคยปลูกหลายรอบแล้ว แล้วมันไม่เป็นหน่วยนะคะไม่เป็นผลเลย อืม หน้าตาน่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย บอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ตำซาโยเต้นี่นะคะที่เอามาอัน เอามาตำนี่นะคะแต่ซาโยเต้เนี่ยกินบ่อยละ เอามาทั้งแกงทั้งผัดทั้งลวกจิ้มน้ำพริก แต่ตำนี่ยังไม่เคยกำเตือนะคะวันนี้เอามาลองด้วยกันนะคะกินด้วยกันนะคะเพื่อน โน พอไปก็เหมือนอย่างหลายหลายๆอย่างเนาะเหมือนมะกล้วยกะ ฝรั่งนี่นะคะเหมือน ชำเหมือนมะแตงกะ สับอย่าให้เหลือนะคะ เสียดาย เสียดายของ ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้โห เม็ดในแทบบะหมี่ยังหนุ่มอยู่เลย อ่าพอแล้วนะคะนี่พอแล้วติดมีดนี้เขาก็เอาอยู่นะคะ มา ตำนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่กุ้งเพิ่มสีสันไปหน่อยหนึ่ง ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะกุ้งนี้ค่อนข้างมีความ มีความเค็มนะ ว้าวชิมชิมชิม อืม อร่อยกรอบกรอบกว่ามะละกออีก มาเสิร์ฟใส่จาน แซ่บ แซ่บมากๆอ่า เสิร์ฟใส่จานเลยนะคะ อืมนี่เทเลยดีกว่า อืม มันฉ่ำมันกรอบกัดไปนี่คือฉ่ำน้ำอ่ะ อย่าให้เหลือ โอ้ ดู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  มีปูมี ยังมาเซตเตอร์ยังมาเซตเตอร์ โรยถั่วนะคะ โรยถั่วลิสงลงไป นี่ อือหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตำซาโยเต้ใส่ปลาร้านะคะแซ่บๆค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆนี่ ตึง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 ทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะ สวัสดีน้องยงค่ะ สวัสดีแม่สีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี น้องยงเหมือนกันนะคะ สวัสดีคุณเลสลี่จางนะคะ สวัสดีค่ะ มากินตำซาโยเต้ด้วยกันนะคะ มาเลยวันนี้ ไขมี ซาโยเต้ก็เอามาลองทำดูนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เออน้องร้อนก่อนนอน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอไปกินตำซาโยเต้ลำๆนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you so much นะคะ บ๊ายบาย